อยากจะขอบคุณพระจันทร์กับแสงดาวที่นำส่อง ขอบคุณทั้งเดือนและดาวที่ส่องทางให้ฉันมอง สัญญานะครับคนนี้จะไม่ไปไหนไม่หายไป โลกนี้เขาแค่มีเธอนำทางให้ฉันแทนแสงไฟทุกช่วง
เราเจอฝาแฝด
ไหนฝาแฝด
เนี่ยดูกลางข้างนายอ่ะฝาแฝด
What ฝาแฝดว้าวเย้ชนะละ
อืม
ว้าว
ลงไม้ skin
ฝาแฝด
กลาง
อ๋อ
ลงไม้ skin เอฟเฟกต์ของนายมันโคตรเข้ากับเอฟเฟกต์ปืนมากนะปืนนะไม่มีปืนสามตารางสีด้วยในกล่องอันแรกเลยอ่ะ
เหรอ หึ
มาครับ ในกล่องอันที่สองอ่ะ
ที่สองแป๊บนึง
เออที่มันเป็นรูปลายนั่นอ่ะที่เป็นรูปลายสีแดงสีฟ้า
กดกดไป
มันมีปืนสามตารางสีด้วย มันเหมาะกับเอฟเฟกต์มากเลย
ปืน ปืนสีม่วงๆนี้ใช่ไหม
ไม่
ปืนไหนวะ ดูกัน อันที่สอง
กล่องอันที่สองอ่ะ
อ๋อ มีสีเขียวอะ
บอกนี่ถึงปืนเว้ย
มีดเหรอกูไม่มีปืน กูไม่มี skin ปืนจำไว้
อ๋อใช่
แต่กูมี skin มีดว่ะ skin มีดสีเขียวลายไม้ไม้อะเห็นไหม
แต่เรามี เพราะเพราะได้แล้ว skin อะไรมา เพราะว่าเราให้นายอ๋ออ๋อ
อ้าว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 
อ๋อแม่งฆ่าแล้วตากูเลยสัส
เอลดีดัมเบอร์เย้
แย่มึงมึงทำไมซัมเมอร์มาชอบร้ายจังวะนั่นน่ะเฮ้ยจะสอนว่าอย่าไว้ใจคนง่าย อย่าไว้ใจใคร
มามามากูจะหนี
ทีนี้ ทีนี้อย่าอย่าไว้ใจใคร
เดี๋ยวไปดูให้ โอเคเดี๋ยวดูให้ฆาตกรอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ บอกด้วย
อ๋อ มันกำลังเดินไปเดินมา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  มาอยู่ห้องเดียวกับกอบเหล็ก
ใช่
แตกแตกกับเล็ก อย่าไปทางนั้นฆาตกรกำลังเดินไปทางเดียวกับกอบเล็กอยู่พอดีเลยนั่นน่ะ
แล้วหอวิ่งแม่งเก็บเงินหมดเลยแม่งเหลือมากเลย
เออ
ไป
อ่า
ไซส์แล้วใครเป็นเปิร์นอ่ะปืนออกเกมอย่าบอกปืนออกเกมนะเว้ยกูจะกินเละมากเลยกูจะเอาชีวิตกูจะดูแลตัวเองเราจะเป็นต้องดูแลตัวเองทั้งวัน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 
โป้ง ปืนเออ
ปืนใครเป็นปืนอ่ะ
ไม่รู้ไปไหน
ถ้าปืนออกเกมเราเราเราควรต้องดูแลตัวเองแล้วล่ะดูแลตัวเอง
อ่า ตัวหลอดกันดีๆล่ะ กูไม่รู้ใครเป็นปืน
อ๋ออ๋อ no อ๋อไม่มันจะฆ่ากูแล้วเอาเฮ้ยมันไม่เห็นกูเหรอวะ
ตาบอด
ตาบอด
อ๋อ มันเป็นเพื่อนกัน ไอไอผู้หญิงคนเนี้ย
ไอ้ผู้หญิงคน
ไอผู้หญิง
คนเดียวกันใช่ปะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
ใช่
ไอผู้หญิงที่เป็นฆาตกรกับผู้หญิงที่มันมีสมุดอยู่บนหัวมันเป็นเพื่อนกัน
อ๋อไอ้ผู้หญิงที่เป็นฆาตกรที่มันมีนั่นใช่ปะที่มีไวโกลี่ไวโกลี่อะอืม
เออนั่นแหละ อืมนั่นแหละ
ใช่
มันเป็นเพื่อนกัน
ว่าอืมฉันคุยคนนี้คนแรกที่เปิดเพลงใช่ไหมเปิดเพลงแล้วมันดีก็เซตที่ไหนเนี่ยไม่ได้มาฆ่าเขาแล้วไม่มีเสียงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้เหรอ เอ้าเดี๋ยวไม่ใช่คนนี้แล้วใครชื่อเรียกคุณติดกสิไหมเนี่ยใครวะนะแล้วก็ขับไปไปหมดเนี่ยผมไอ้เออเฮ้ยเฮียมันเกือบฆ่าเพื่อนตัวเองแล้วเฮียเพื่อนมึงเดียวไม่มีเราร้อยโอเคกอบแลนนายไม่ต้องกังวลหรอกเพราะพี่ใหญ่เป็นมือปืนโอเค เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยนะโมนะโมไอหมออยู่ไหนไอคนนั่นน่ะไอชายจอมนอกอะอยู่ไหนของมันวะอ่าฉันเจอแกแล้วทีนี้ไม่รอดหรอกครับทีม ทีมเวิร์คเยี่ยมเนี่ยทีมเวิร์คทีมเวิร์คเนี่ยก็เก็บเงินสบายของเราเลยอะแล้วก็หาคนเพิ่มว่ามีคนอีกใช่ไหมหรอไงคุณยังก็ไม่ยอมพอนะแต่มันไม่ใช่เพียงอีกคนหนึ่งใช่ไหมเถอะใครชอบแบบนี้ผมนะเนี่ยเยี่ยมนี่คือหมูงามของเราที่เป็นสีเขียวเกี่ยวไปเลย อืมตามหาคุณ เนี่ยคือขโมยขโมยอยู่เนี่ย เนี่ย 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 นี่ความสามารถขี่ของพวกเรา มา เยี่ยมมาถามนะครับเยี่ยม มารดากับเลยนะเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปมารดากันแล้วเยี่ยมเราเมื่อเจ็ดสิบแล้วเยี่ยมอาชีพแมงครึ่ง มารดากับเลยดาว้าวเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย.